สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ มื้อนี้มาเฮ็ดงานบ้านสวนครับนี่ พามาชมบันได โอ้ เฮ็ดงามพี่น้อง สร้างใหม่สุดยอดเลย งานบ้านๆ แต่ก็สวยงามครับ วางบันไดได้ยอดเยี่ยมเลยครับ ลงตัวเป๊ะ ฝีมือ ยอมรับฝีมือ งานผมก็เป็นงานฝ้าครับ นี่ งานฝ้าห้องเล็กๆ แล้วก็งานกรุผนังครับ นี่ เป็นบ้านไม้ครับ บ้านไม้กับกรุผนังภายในก็สวยงามครับ นี่ เป็นงานละเอียดเรียบร้อยครับนี่ กรุผนังเรียบร้อยแล้วครับนี่ ทาสีเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ นี่ เป็นบ้านไม้แต่กรุภายในครับ นี่ สามารถทำได้ครับนี่ เฮ็ดแล้วก็ดูดีสวยงามครับ เป็นบ้านสวนของอาจารย์ท่านหนึ่งครับ หลังบ่น้อยบ่ใหญ่ก็สวยครับ สวยงาม เห็นไหมพี่น้อง ส่วนห้องนี้มันจะมีสองห้องครับ เล็กๆ แต่ดูดี ห้องนี้เพิ่นบ่กรุครับ เพิ่นชอบดีไซน์แบบงานดิบๆ นี่ ไฟก็เดินร้อยครับ โชว์งานดิบพวกนี้ก็วางของได้ครับ ถ้าเก็บสีแล้วก็วางของ ส่วนผนังกั้นก็เป็นเฌอร่า สวยงาม ประตูก็ไม้สนนิวซีแลนด์ครับ สวยงาม ดูดีน่าอยู่ครับ หน้าต่างเป็นบานไม้ งานผมก็กรุผนังครับ ตีฝ้า นี่หน้าต่างบานไม้ เป็นบ้านสวนครับ น่าอยู่ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับโดยรอบ นี่ครับ ห้องนี้เป็นงานดิบ มีสองห้องเล็กๆ ครับ ห้องบ่ใหญ่ 3 เมตร โดยประมาณ 3 เมตร 20 นี่กรุเรียบร้อยครับ เป็นงานกรุ งานเนียบครับ นี่ น่าอยู่ ข้างในก็สวยงามครับ สวยงาม บรรยากาศมาให้ชมครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างครับ มื้อนี้มากันสองคนกับช่างเบน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ